สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรซิมอินเทอร์เน็ตโดนใจอันดับที่2นะอันนี้อันดับที่ 2 ก็เอาหลายๆค่ายหน่อยเดี๋ยวพูดเยอะไปเขาหาว่าบ้าน้ำลายโอเค อันนี้โปรนี้ต้องพูดหลักการก่อนหลักการของโปรแบบนี้เนี่ย คือเป็นโปรที่คนรวยไม่มีสิทธิ์จะได้ใช้นะเพราะว่าคุณรวยแล้วคุณก็ซื้อโทรศัพท์แพงๆเมื่อซื้อโทรศัพท์แพงๆเนี่ยมันใส่ได้ซิมเดียวมันก็หมดสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้โอเคไหมยกเว้นจะไปซื้อ Pocket Wi-Fi อ่ะรวยแล้วไปซื้อ Pocket Wi-Fi ก็เอานะแต่เราในฐานะคนฐานะปานกลางธรรมดาจนถึงต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยนะเราก็ควรจะซื้อแบบเครื่องที่มี2ซิมนะเอาหลักการนะซิมแรกก็เป็นซิมที่เอาไว้โทร ไม่ทิ้งผูกติดบัญชีสารพัดเช่น Facebook Line อีเมลอะไรผูกเข้าไปไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ทิ้งเติมเงินเลี้ยงเอาไว้ตลอดเอาไว้ใช้โทรศัพท์หาคนอื่นส่วนอีกซิมหนึ่งก็คือหลักการนี้คือเราซื้อซิมใหม่นะซื้อไปซื้อมาทิ้งไปทิ้งมาคือเราไม่ซีเรียสเราอันนี้ซื้อซิมแล้วทิ้งนะอันนี้เป็นหลักการอันนี้เป็นโปรซิมอินเทอร์เน็ตแบบโดนใจอันดับที่2คือซื้อมันทีเดียวรวดเดียวปีหนึ่งไปเลยไม่ต้องวุ่นวายจ่ายเงินทีเดียว ยัดซิมใส่ไปในโทรศัพท์เปิดใช้งาน ปีหนึ่งเลยไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นวุ่นวายไม่ต้องเลยครับผมปีหนึ่งแล้วค่อยมาคุยกันว่าจะทำยังไงกันต่อไปอันเนี้ยเป็นโปรอินเทอร์เน็ตที่ผมชอบเพราะมันไม่ต้องลำบากไม่ต้องแบบโอ้โหลืมเติมเงินโปรขาดทำไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีพี่ใช้ยาวเลยใช้จนลืมอ่ะใช้จนอ้าวอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นเพิ่งรู้ว่าโปรหมดค่อยไปหาซื้อใหม่อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ <coughs> คอยดูไว้หน่อยก็ดีนะพี่นะว่ามันหมดเมื่อไหร่จะได้เตรียมตัวเตรียมการมันไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวจะลงแดงไม่ใช่อะไรหรอกนะมาเรามาดูกันเอาไม่ใช่เดี๋ยวโอเค ไปไหนเนี่ย อันนี้อินเทอร์เน็ตก็มีอันดับ 2.1 เลยเนี่ยนะผมก็ต้องยกให้ dtac เขาพี่นะอันนี้เขาป๋ามากๆนะอย่าบอกนะว่ามันใช้ไม่ได้อันนี้ก็มีคนกลด่ากันค่อนข้างเยอะสำหรับค่ายนี้พักหลังมันไม่ค่อย work อันนี้มันแล้วแต่บุญวาสนานะอย่างที่บอกบางที่มันก็ดีมากเลยนะอันนี้บอกไม่ได้อันนี้คุณต้องดูด้วยตัวคุณเองอ่ะพื้นที่คุณมันเหมาะกับค่ายไหนถ้าคุณเหมาะกับ dtac โอกาสมาแล้วพี่ในราคา 1,399 บาทเนี่ยนะประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยนะอันนี้คุณได้อะไรซื้อกันเนี่ยใช้ยาวๆไปเลย1ปีนะพี่วันนี้ซิมแบบ1ปีซื้อปุ๊บเปิดปั๊บใช้ยาว1ปีไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแล้วไม่ต้องถามว่าโทรออกได้ไหมพี่ไม่เติมเงินมันก็โทรออกไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีเงินให้โทร ยกเว้นคุณจะโทรในเครือข่ายนี่อันนี้เขาให้โทรนะโทรในเครือข่ายเนี่ยเขาโทรครั้งละ15นาทีเกิดอะไรขึ้นหลังจาก15นาที มันไม่มีเงินมันก็ตัดไง ถ้าคุณไปเติมเงินมันก็กินเงินคุณไง โอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรเติมเงิน เอาไว้โทรในเครือข่ายดีแทคอันนี้โทรฟรี 15 ที ตัดสายโทรใหม่ ตัดสายโทรใหม่ สบายมากเลย อินเทอร์เน็ตเนี่ยความเร็วคงที่ 10 เมกะบิต per second สบายสบายนะราคาไอ้ไม่ใช่ความเร็วขนาดนี้ถือว่าสบายสบายราคานี้ถือว่าโดนมากๆเลยเพราะว่าโอ้โหให้มาป๋าสุดๆ และที่สำคัญมันไม่จำกัดปริมาณเป็นโปรอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดปริมาณนะพี่นะ อันเนี้ยเป็นอันดับที่ 2 ในใจเราคือมันไม่จำกัดปริมาณ ไม่ใช่มาให้จำกัดจำเขี่ย20 30 60 อะไรเงี้ยแหมพี่มันไม่พอใช้ไม่ใช่อะไรเราโอ้ใช้แล้วมันกัดฟัน <laughs> มันหมดมันหมดแล้วมันต้องกัดฟันไงเพราะมันวิ่งช้ามันคอยตะหมุนหมุนหมุนน่ารำคาญ มันวิ่ง 128K ถ้ามันจำกัดอันนี้ไม่จำกัดพี่วิ่งไปเลยใช้ไปเลยใช้เต็มที่ใช้เข้าไป ใช้ให้มันสาแก่ใจใช้จนไม่ได้หลับได้นอนมันจะคุ้มไหมเนี่ยเสียสุขภาพเดี๋ยวไปหาหมอแล้วบอกให้ ใช้อะไรก็คิดถึงสุขภาพตัวเองไว้ด้วย เออนะเพราะฉะนั้นอันแรกใน 2.1 ผมให้ dtac เพราะราคานี้นี่มันโอ้โหป๋ามากเลยเอาไปเก็บภาพมาให้ดูเดียวไม่ใช่กลับไปที่เดิมอีกแล้ว เอามาอันนี้ไปเก็บภาพมาให้ดู ก็ไปหาพี่จะไปหาซื้อที่ไหนเป็นคนถามอย่างนี้เอาพี่ไปหาซื้อก็ไปหาในแอป Shopee แอป Lazada อะไรเงี้ยนะพี่ก็ไปหาเอาใครมันไปหาดูค่อยๆ <coughs> เดี๋ยวนะเวลาหานี่ต้องบอกก่อนนะหาใน range ราคาประมาณนี้นะอ่ะเก็บอีกอันนึงมาให้ดูอ่ะมันนี่เนี่ยเขาขายราคาอย่างนี้นะ อยู่ใน range ราคาแบบนี้ แต่ถ้ามันต่ำเตี้ยเลี่ยราดติดดินมากๆเออพี่อ่านข้อมูลสักนิดหนึ่งนะพี่มันอาจจะเป็นแบบครึ่งปีก็ได้ ไม่ใช่โอ้โหมา800 900เลยเออพี่ใช้มาครึ่งปีเองอันนี้ปีหนึ่งนะพี่นี่12 เดือนนะเขาให้ใช้1ปีโอเคไหมอันนี้ เวลาซื้อเวลาไปสั่งซื้อแนะนำว่านอกจากอ่านรายละเอียดแล้วเพราะโปรมันมีหลายหลากมากเลย แต่โปรนี้โดนสุดๆนะโดนสุดๆเพราะฉะนั้นต้องอ่านก่อน นอกจากอ่านแล้วรายละเอียดมันตรงแล้วนะ10 เมกะบิตคงที่ใช้งาน 1 ปีเนี่ยราคาเต็มมันราคานี้เนี่ยนะอ่านแล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมว่า ดูดาวด้วยนะพี่ดูดาวไปดูคอมเมนต์เขานิดนึงว่าคอมเมนต์ดีไหมของร้านนี้ถ้าคอมเมนต์ดีโอเค ไม่ใช่แบบโอ้โหโพสต์มาราคานี้เลยไม่มีคอมเมนต์สักอันเนี่ยนี่หวาดเสียวนิดนึง <laughs> ออกจะหวาดเสียวนิดนึงร้านใหม่เนี่ยกว่าจะเกิดยากนิดนึงก็เพราะอย่างนี้เลยเพราะไอ้พวกร้านไม่ดีไม่ดีนี่มันทำเสียหมดคือเราก็กลัวนะเอาแบบปลอดภัยก็ควรจะหาคอมเมนต์ดีๆไปหาและที่สำคัญเนี่ยนะก็ควรจะไปหาโปรส่วนลดประเภทแบบมีส่วนลดนู่นนี่นั่นเราก็เอามาลดปั๊บเราก็ได้ถูกกว่านี้ไงอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถบอกไม่ได้ว่าใครจะได้ราคาเท่าไหร่แต่ราคาตั้ง มันประมาณนี้ถ้าได้ส่วนลดมามันก็ถูกกว่านี้ไงอันนี้ขึ้นกับความสามารถโอเคไหมมาเราไปดูอันอื่น นอกจากเดี๋ยวไปไหน <laughs> เดี๋ยวโอ้โหไปไกลเลย ไม่ใช่ โอ้ยเอาอ๋อ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจลงมาลองลงมาเนี่ยนะผมก็ยกให้กับค่าย AIS ค่าย AIS นี่ผมก็ให้เขาอะไรของพี่เนี่ยโอ้ยตินิดติแตะหน่อยไม่ได้เลยเดี๋ยว โอ้อ้าวผมให้ค่าย AIS เขาทำไมถึงให้ค่าย AIS เพราะเขาโทรฟรีทุกเครือข่ายนาน 30 นาทีแม้ความเร็วจะตกลงมาสัก2เมกมันก็โอเคถ้าได้8เมกะบิต per second มันโอเค แต่ราคาเนี่ย มันก็นะ นะ <coughs> ก็ 1,890 บาทมันอยู่ใน range ราคาประมาณนี้นะพี่จ๋าจะถูกกว่านี้นิดนิดหน่อยหน่อยโอเคแต่จะถูกมากพี่ต้องคิดก่อนนะเดี๋ยวอย่างที่บอกถ้าไปหาแล้วมันถูกมากๆพี่คิดนิดนึงดูนิดนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ใช่บอกโอ้ผมหาได้ถูกกว่าคุณอีก ผมก็ดีใจด้วยแต่คุณหาได้ถูกกว่าผมนะแต่พี่สั่งแล้วไม่ได้ของหรือได้ซิม50 บาทธรรมดามาพี่จะร้องไห้นะพี่ค่อยๆใจเย็นๆแต่ถ้าได้ถูกกว่าผมมากๆก็โอเคก็อนุโมทนาสาธุโอเคไหมอ่ะอีกอันหนึ่งลำดับสุดท้ายในโปรโดนใจอันดับที่2คือ 2.3 ก็ยกให้พี่ทรูเขานะพี่นะพี่ทรูนี่เขาให้10 เมกะบิตโทรในเครือข่ายเนี่ยครั้งละ30 นาทีอย่างที่บอกเหมือนกันหมดทุกค่ายนั่นแหละอย่าไปเติมตังค์ใครซิมแบบนี้ทำไมอ่ะเติมตังค์แล้วมันหายไงเวลาเราโทรนะพี่อันนี้ก็เขาให้มาเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นอย่างที่บอกหลักการเราชัดเจนซิมโทรก็คือซิมโทรซิมเน็ตก็คือซิมเน็ตอันนี้ซิมพวกนี้เอาไว้ใช้โทรโทรปุ๊บบอกลูกค้าหรือบอกคนที่คุณรู้จักด้วยว่าพี่ ซิมนี้เนี่ยอยู่กับผมไม่นานนะพี่เดี๋ยวผมก็ทิ้งแล้วไม่ต้องเมมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะบอกลูกค้าไว้ในราคาที่เท่ากัน 1,890 บาท มันโอเคมันราคาเท่ากันอินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าของ AIS แต่ว่า มันได้โทรฟรีแค่ในเครือข่ายอันนี้คุณก็ต้องเลือกเอาแต่ไม่ใช่ว่าเลือกได้โปรอย่างเดียวมันต้องเลือกว่าที่ที่คุณอยู่มันเหมาะกับเครือข่ายไหนด้วยไม่ใช่ว่าบอกเลือกอย่างนี้อย่างเดียวก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นคนบางคนคนใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยคนใกล้ๆตัวผมเนี่ย ค่ายไหนไม่ได้เลยนะยกเว้น AIS อย่างเดียวมันใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีบุญวาสนาใช้แต่ AIS ได้แต่ถ้าแบบ ผมคุณไปที่ไหนก็ตามแต่มันมีแต่ทรูดีๆอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ดีเลยอันนี้คุณก็นะ เอามาให้ดูคือมันโดนทุกค่ายเนี่ยอันนี้เนี่ยอันดับที่2เนี่ยซื้ออันไหนก็เหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยในราคาถ้าเป็น dtac 1,300 เดี๋ยวไม่ใช้แล้ว มันจะตกอยู่เดือนเท่าไหร่อันนี้มันก็มีความถามใช่ไหม1,390 บาทนะพี่นี่หารด้วยอะไรหารได้12 เดือน มันก็จะตกเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย115 บาทเองซึ่งโอ้มันก็ไม่แพงนะเดือนละ100 กว่าบาทบางคนอาจจะบอกว่าพี่ผมไม่มีตังค์ ก็อย่างที่บอกครับพี่ใช้ของพวกนี้ผมแนะนำว่าควรจะหยอดกระปุกเก็บตังค์ไว้เวลาซื้อของเนี่ยมันจะได้ของถูกถ้าพี่ไม่มีเก็บตังค์เก็บกระปุกไว้ก็ลำบากหน่อยนะแล้วถ้าเป็นค่ายอื่นล่ะเดี๋ยวลืม ถ้าเป็นค่ายอื่นก็ 1,890 บาทมันจะตกเดือนเท่าไหร่นี่ก็เป็นคำถามไปหารดูที่พี่นี่หา12 เดือนเพราะซิมนี้มันซื้อมาแล้วเสียบเข้าเครื่องใช้ยาว1 ปีไม่ต้องเติมเงินโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คน ถ้าซื้อเป็น AIS หรือ True เนี่ยมันก็ตกเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ158 บาท50 ตังค์ปัดไปเลยปัดขึ้นอย่าไปปัดลงทำให้รู้สึกถูกรู้สึกแพงนิดก็ได้แม่160อ่ะประมาณเดือนละ160ก็โอนะมันก็ดีกว่ามานั่งต้องมานั่งเครียดเติมทุกเดือนเติมทุกเดือนพลาดเติมเมื่อไหร่โปรหลุดเลยเงี้ยเอาออกการรำคาญใจอันนี้ต้องไปเก็บภาพมาให้ดูด้วยถ้าเป็นค่ายของ AIS นี่ <coughs> อย่างที่บอกนะพี่เวลาไปหานะผมแนะนำเลยนะพี่ควรจะอ่านรายละเอียดนิดนึงเพราะอย่างที่บอก ไม่ว่าโปรค่ายไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีโปรแบบเนี้ย หลากหลายเยอะ เยอะเพราะว่า AIS ซิมแบบนี้มันมีแบบ10 เมกะบิตด้วยแต่มันมีโทรมันไม่ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะผมบอกก่อนนะพี่ไปซื้อแล้วมันไม่โทรฟรีด้วยแล้วมันจำกัดปริมาณนะพี่เวลาซื้อพี่ต้องคิดต้องดูก่อนนะดูให้ละเอียดดูให้ชัดๆดูให้มันแน่นอนก่อนจะซื้อนะอันนี้เป็นซิมออกใหม่เท่าที่เห็นนะวันหมดอายุปีหน้านะอันนะก็ใช้งานก็อย่างที่เห็นราคาก็ประมาณนี้นะอาจจะหามีถูกกว่านี้นิดได้หน่อยก็ไปค้นเอาก็แล้วกันและที่สำคัญก็ไปหาโปรส่วนลดอย่างที่บอกแล้วถ้าเป็นของทรูก็ราวๆนี้เนี่ยนี่เห็นไหม10 เมกะบิตนะไม่อั้นนะแล้วก็โทรฟรีในทรูนะนี่คูดคุ้มโคตรก็ออกมาตั้งแต่ซิมเทพทอนี่ก็ออกมาเรื่อยเปื่อยอ่ะไม่เคย เห็นขาดไหมเคยเห็นขาดอยู่พักหนึ่งนะแต่ตอนนี้โปรแบบเติมเป็นเดือนๆมันเปลี่ยนแล้วผมก็นึกว่าไอ้โปรซิมแบบนี้จะหายไปนะไม่หายแฮะมันก็ดีนะอ่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ สำหรับโปรซิมอินเทอร์เน็ตโดนใจในเดือนสิงหากันยา 63 นานๆก็ทำสักทีให้รู้ว่าก็นะ อย่างเงี้ยประหยัดมันประหยัดไปเยอะเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งตกไม่ถึง200 บาทสำหรับค่าอินเทอร์เน็ตถือว่าโอส่วนค่าโทรแยกต่างหากออกไปผมชอบแบบแฟร์ๆคือมันคือใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นไม่ต้องมาแบบโอ้เหมากันเป็นเดือนเดือนเดือนหนึ่ง200 300 นาทีใช้เคยถึงได้ที่ไหนละบางทีบางคนใช้เกินก็เจอนาทีละบาท50บ้างบาทสลึงบ้างโอ้โหไม่ไหว เราก็มีความรู้สึกว่าอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่ารู้สึกว่ามันแฟร์ดีใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะแน่นอนอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับโปรอินเทอร์เน็ต โดนใจอันดับที่2แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ